สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เช้าวันที่ 5 เมษายน 2567 เรามาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับ ว่ามีผลเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนนะครับลิเวอร์พูลชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด3-1 เชลซีชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด4-3 เรามาดูตารางคะแนนกันนะครับอันดับ 1 ลิเวอร์พูลแข่ง 30 นัดมี 70 คะแนน อันดับ 2 อาร์เซนอลแข่ง 30 นัดมี 68 คะแนน อันดับ 3 แมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง 30 นัดมี 67 คะแนน อันดับ 4 แอสตันวิลล่าแข่ง 31 นัดมี 59 คะแนน อันดับ 5 สเปอร์แข่ง 30 นัดมี 57 คะแนน เราไปต่อกันที่ไทยลีกนะครับ ราชบุรี FC แพ้ให้กับทรูแบงคอกยูไนเต็ด1-2 นครปฐมยูไนเต็ดชนะลำพูนวอริเออร์ไป1-0 ส่วนตารางคะแนนอันดับ 1 บุรีรัมย์แข่ง 23 นัดมี 50 คะแนน อันดับ 2 ทรูแบงคอกแข่ง 22 นัดมี 48 คะแนน อันดับ 3 การท่าเรือแข่ง 23 นัดมี 45 คะแนน อันดับ 4 BG ปทุมแข่ง 23 นัดมี 38 คะแนน และอันดับที่ 5 เมืองทองยูไนเต็ดแข่ง 23 นัดมี 34 คะแนน เรามาดูลาลิก้าสเปนกันนะครับ มีแข่ง 1 คู่ กรานาดาแพ้ให้กับบาเลนเซีย 0-1 ส่วนตารางคะแนนอันดับ 1 เรอัลมาดริดแข่ง 30 นัดมี 75 คะแนน อันดับ 2 บาร์เซโลนาแข่ง 30 นัดมี 67 คะแนน อันดับ 3 จิโรนาแข่ง 30 นัดมี 65 คะแนน อันดับ 4 แอตเลติโกมาดริดแข่ง 30 มี 58 คะแนน อันดับ 5 บิลเบาแข่ง 30 นัดมี 56 คะแนน ต่อไปเอเรดิวิซีเนเธอร์แลนด์กันนะครับ โวเลนดัมเสมอเฟเยโนร์ด0-0 RKC วาไวเสมออเมเล่ซิตี้0-0อาแจ็กอัมสเตอร์ดัมเสมอโกอาเฮดอีเกิล1-1 และเรามาปิดท้ายกันที่ซุปเปอร์ลีกตุรกีกันนะครับ อิสตันบูลเสมอเบซิตัส1-1 ซัมซุนสปอร์เสมอเป็นดิสปอร์0-0 นี่ก็เป็นผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาที่นำมาฝากกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ